ไปที่จังหวัดสมุทรสงครามหน่อยนะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับภาพข่าวต่อไปนี้ไปจอดรถนะครับแล้วก็ไม่ดับเครื่อง
อืม
ไปซื้อของอย่างที่ชายคนนี้นะครับปวดขานะครับขับรถไปนะครับไปจอดแล้วก็ลงไปซื้อยา
ค่ะ
นะครับพอซื้อยาให้เดินกระเพกกระเพกใช่ไหมพอซื้อยาเสร็จปั๊บออกจากร้านมาก็จะแวะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ค่ะ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับรถเข็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยฮะ
เป็นรถเข็นอืม
จังหวะหนึ่งมีผู้ก่อเหตุมานะครับขับมอเตอร์ไซค์มาเปิดประตูปั๊บด้านขวาเจ้าของรถเห็นเนี่ยเดินมานะแต่เดินมาไม่ทันนะเพราะว่าเจ็บขาอยู่
เฮ้ย อือ ๆ ค่ะ
พยายามจะมาเปิดประตูบอกว่าเฮ้ยแกเป็นใครวะเอารถฉันไปแต่ว่าคนร้ายทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ขับรถเนี่ยถอยออกไปจากร้านเจ้าของนี่งงเลยนะเจ็บขาอยู่ก็เจ็บขาว่าอย่างนั้นเออนี่คนร้ายมันขับรถเนี่ยหลบหนีไปเหตุเกิดเวลาประมาณสักหกโมงเย็นเศษๆที่หน้าร้านขายยาแห่งหนึ่งในพื้นที่ของริมถนนเอกชัยนะครับอยู่ที่ตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเออทีนี้เขาก็ไปแจ้งความไว้ตำรวจเมืองสมุทรสงครามไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุไปพบนายพานุวัฒน์เกตประสาทอายุสามสิบเก้าปีเจ้าของรถนะครับก็ยืนรอตำรวจอยู่หลังจากที่โทรศัพท์ไปแจ้งและก็ยังพบรถมอเตอร์ไซค์
อืม
ฮอนด้าเวฟสีส้มทะเบียนหนึ่งกไก่คควายห้าศูนย์สองเจ็ดสมุทรสงครามเนี่ยของคนร้ายนี่จอดทิ้งไว้เออนี่ตำรวจไปก็ไปตรวจสอบนะครับจอดทิ้งไว้นะมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ดับเครื่องนะและก็หน้ารถก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในสองห่อเข้าใจว่าน่าจะเป็นของคนร้ายทิ้งไว้
ค่ะ
ผู้เสียหายเจ้าของรถกระบะเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ขับรถมามาซื้อยาแก้ปวดขานะครับพอซื้อเสร็จนะครับก็เลยแวะจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวจู่ๆเนี่ยคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มามาข้างหลังมองไม่เห็นจะเห็นก็ต่อเมื่อมันจวนตัวแล้วจะเดินไปจะไปเปิดประตูแต่ขาก็เจ็บอีกไม่ทันคนร้ายคนร้ายถอยรถเนี่ยครับหนีไปได้อ้าวฟังเสียงหน่อยผู้เสียหายครับ
ออกมาแล้วจะมาซื้อ ซาลาเปา
อืม
ก็เห็นมันมาจอดข้างๆแล้วก็ขึ้นรถไปเลย
โอ้ตอนนั้นนานไหมเขาใช้เวลาทำงานเขาขับขับขับคันนี้มาใช่ไหม
ใช่คันนี้มาแล้วก็ก็ผมก็เห็นเห็นเขาเปิดประตู แล้วก็ขึ้นรถ ออกไปเลย
ตอนนั้นเราไม่ดับเครื่อง
ใช่ครับ
อืม
แล้วผมมานี่ผมมานี่จะซื้อกระเป๋าแต่ขึ้นรถอยู่แล้วอะ ออกมาแล้ว
เอาละทีนี้มาดูความคืบหน้านะครับเมื่อตอนสองทุ่มเสร็จๆเนี่ยตำรวจไปสกัดจับผู้ก่อเหตุได้ชื่อว่านายศิระแสงสุริยาอายุสามสิบห้าปี
คันนี้มาใช่ไหม
นะครับไปจับได้ขณะที่กำลังขับรถกระบะที่ขโมยไปเนี่ยข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองบริเวณวัดพวงมาลัยนี่นะครับแล้วก็เอาตัวเนี่ยมาสอบเนี่ยจำได้ไหมเสื้อสีส้มเนี่ยนะฮะในวันในตอนเกิดเหตุเนี่ยคือขโมยในเวลาหกโมงเย็นแต่ตอนนี้มันค่ำแล้วไง
ค่ะ
สองทุ่มกว่าแล้วเกือบสามทุ่มแล้วเอาตัวไปสอบที่โรงพักเมืองสมุทรสงครามเบื้องต้นเอาตัวไปตรวจปัสสาวะก็พบว่าเป็นสีม่วงนี่นะครับนั่งรถฟรีไปโรงพักนะครับ
อื้อฮือ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยผู้ก่อเหตุอ้างว่าเสพยาบ้ามานานแล้ว ก่อนเกิดเหตุเข้าบ้านไม่ได้ไปนอนบ้านใครก็ไม่มีใครต้อนรับไม่มีเงินติดตัวด้วยก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปซื้อบะหมี่นะครับเนี่ยจะเอาไปประทังชีวิตว่าอย่างนั้นระหว่างทางกลัวว่าจะมีคนมาทำร้ายพอเห็นรถยนต์เนี่ยติดเครื่องไว้ก็เลยวกมอเตอร์ไซค์นี่กลับมานะครับกลับมาเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยทิ้งไว้แล้วก็ขับรถกระบะคันนี้ออกไปเพื่อจะไปหาที่อยู่ใหม่ใกล้ๆนี่แหละว่าอย่างนั้น
เออ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปหาอาชีพเนี่ยตั้งตั้งตัว ตั้งเนื้อตั้งตัวกันต่อไปว่าอย่างนั้นอ้าวฟังเสียงเขาหน่อยนะครับผู้ก่อเหตุนะ
อื้อฮือ
แล้วผมไม่อ่าไม่เข้าบ้านไม่ได้ครับ แล้วก็ไปนอนบ้านใครแล้วไม่มีใครเอาครับ อ่า แล้วก็ หาที่นอนด้วยครับ กับ โทรหาแม่แม่บอกว่า ให้ไปเอาใบอะไรที่โรงพยาบาลอ่ะ อ่า ก่อนตอนที่ผมขับรถมา ผมก็จะหาที่อยู่ใหม่ด้วย แล้วก็ ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย แล้วทีนี้ กลัวว่า มันไม่ใช่ใครจะทำร้ายหรือว่าอะไรแบบ
ก็คือ แล้วเราเราเสพยาไหมครับ
เสพยาบ้า
มานานยังครับเสพมานานยัง
มานานแล้วครับ แล้วผมไม่อ่า
ก็ตาปลือๆอยู่ว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยจะไปหาที่อยู่ใหม่ที่ผ่านมาไปนอนที่ไหนเขาก็ไม่ให้นอน
อืม ค่ะ
อ่าก็สรุปแล้วได้ที่อยู่ใหม่จริงๆนะครับ จบจากงานนี้ก็ได้ที่อยู่ใหม่จริงๆ
เออ
ไปอยู่ในห้องขังเนี่ยอ่ะเขาก็แจ้งข้อหาเนี่ยลักทรัพย์แล้วก็ว่ากันตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
กินข้าวฟรี น้ำฟรีด้วยที่อยู่ใหม่
ใช่ก็ซื้อบะหมี่มาดีๆดีๆเนี่ยอ่านะฮะ
อืม และเป็นอุทาหรณ์จริง ๆ พี่แป๊ะ บางทีเราแบบเราติดเครื่องเอาไว้ เราคิดว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวเดียวเราอยู่ใกล้
อื ม
ๆ เนี่ย มันไม่ไปไหนหรอก ไม่ได้เลยนะ
เขาเรียกว่าฝันเป็นจริงนะฮะต้องการที่อยู่ใหม่ก็ได้ทันทีทันใดเลยครับ
<chuckles> นั่งรถฟรี บ้านพักฟรี กินข้าวฟรี น้ำฟรีด้วยนะคะอยู่ไปนาน
ใช่ ใช่ครับ
ๆ เลยค่ะในนั้นน่ะนะ <chuckles>